งานก็คืองานทนายแต่ละคนแต่ละท่านเขาก็มาทำงานค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเต็มที่กับงานนี่คือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ทนายมาทำคดีให้จำเลยเขาเต็มที่หน้างานแล้ว นี่คือสิ่งที่ถูกต้องเราเป็นแม่ผู้ตายนะ แม่สามีสิทธิ์ที่จะโกรธจะเกลียดทนายตั้มเพราะอะไรคะตอนนั้นแม่สาบอกเลยว่าทั้งยังอ่อนหัดกับขั้นตอนอะไรต่างๆ แล้วก็ผลกระทบทางจิตใจตอนนั้นคือยังไม่ได้พร้อมสำหรับอะไรทุกๆอย่างนะ จิตใจยังไม่มั่นคงพอยังไม่แน่นยังไม่หนักพอที่จะ ต้านกับแรงกระเพื่อมอะไรทุกๆอย่างเลย นะ บอกเลยว่าเจ็บอย่างสาหัส ลูกตายนี่รับแรงกระแทกอย่างมากนะ ผลทางจิตใจอย่างหนัก แล้วในขณะเดียวกันในช่วงเวลาใกล้ๆนะคะ ต้องเจออะไรที่มันเป็นแรงกระเพื่อมมากๆ พี่จุ๋มสวัสดีค่ะ ต้องรับอะไรมากๆเลย ใครที่คือเรารู้ว่าคดีลูกของเรามีหลักฐานอะไรมีอะไรมีอะไรรู้มากพอสมควรนะคะ ทีนี้พอเราเห็นทนายที่เป็นทนายดังอะนะพอเราเห็นทนายที่เป็นทนายดัง มาสู้ความกับเราอะนะ บอกได้เลยว่าถ้าเป็นใครที่เป็นแม่ผู้ตายก็ต้อง มีอารมณ์เหมือนกันนะคะ นะแต่ก็เข้าใจว่างานก็คืองานค่ะทนายแต่ละคนมาทำงานเขาก็เต็มที่กับงานมันคือสิ่งที่ถูกต้อง หน้างานคือหน้างานเราก็เหมือนกันออกมาข้างนอกนะคะ ทีมทนายสงกาเจอกันหน้าห้องน้ำแม่สาก็ยกมือไหว้ค่ะ แล้วทนายก็ยิ้มให้นะเขาไม่ใช่เป็นบึ้งตึงไม่ใช่เป็นแบบ คืองานก็คืองานนะอะพูดแค่นี้พูดแบบว่าถ้าเด็กไม่เข้าใจก็คือเด็กไม่เข้าใจอะ <laughs> นะ พี่กุหลาบ งานก็คืองาน เราไม่ได้ต้องมาไล่ฆ่าฟันกันนอกศาลนะคะ เราสู้กันด้วยข้อเท็จจริง เราสู้กันด้วยหลักฐานพยานข้อเท็จจริงเอาข้อเท็จจริงมาสู้กัน เขาก็ต้องเอาข้อเท็จจริงมาสู้กัน เราไม่จำเป็นต้องมาชกมวยกันข้างนอก ไม่ต้องมาตีมาด่ากันข้างนอกนะ มันก็จะมีเกี่ยวกับ ภายนอกบ้างก็คือการสื่อสารใน YouTube แบบนี้แหละค่ะนะที่มันแยกฝั่งเป็นฝั่งเขาฝั่งเรานะคะ ตอนเมื่อก่อนน่ะพอเบิกความเสร็จพอสืบพยานเสร็จนะคะสืบพยานเสร็จแต่ละวันแต่ละวันนะทำไมแม่สาต้องพูด เพราะว่าพี่โจหวัดดีจ้ะ เพราะว่า พอเลิกศาลมาตอนเย็น ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะ เลิกศาลมาตอนเย็น ทีมทนายของจำเลยจะต้องแถลงหน้าศาลทุกวัน ใช่ไหมเขียด ใช่ไหมคะพี่โจ ทำไมแม่สาต้องออกมาพูดถึงเรื่องคดีบ้าง เพราะว่า เบิกความเสร็จแล้วทุกเย็น ทุกเย็นทุกครั้งทุกวันที่เบิกความเสร็จแล้วสืบพยานเสร็จแล้วทุกวัน ทีมทนายของจำเลย จะมาให้ความมั่นใจจำเลยนะคะ จะมาให้กำลังใจจำเลยหน้าศาลทุกวัน เขาจะออกมาพูดเรื่องวันนี้หน้าศาลทุกวันทุกวันเลย เพราะฉะนั้นแม่สาเป็นคนเดียวที่เป็นยูทูบเบอร์เป็นคนเดียวที่ รู้เรื่องราวอะไรที่พอจะตอบโต้ได้นะ เป็นคนเดียวที่รู้ข้อเท็จจริง ที่ตอบโต้ได้ ตอนนั้นแม่สาทำได้เพียงแค่ รักษาเกียรติของตำรวจนะ พูดเรื่องราวลึกเกี่ยวกับคดีไม่ได้ พูดรายละเอียดลงลึกเกี่ยวกับคดีไม่ได้ ได้เพียงตอบโต้ในประเด็นที่เขาหยิบมาพูดหน้าศาลเท่านั้นนะ ตอบโต้เพียงแค่ตามประเด็นที่เขาพูดวันนี้เขาพูดประเด็นอะไรหน้าศาลเราตอบโต้แค่ประเด็นนั้น แต่ไม่ได้อธิบายไม่ได้ไปหยิบเนื้อหาสาระของข้างในศาลนะพี่ทนายสวัสดีค่ะ <laughs> การสืบพยานโจทก์เป็นประโยชน์กับเราทุกวันพี่ทนาย ทุกวันเลยค่ะพี่ทนายสมเกียรตินะ แล้วจะไม่ให้แม่สาพูดได้ยังไงล่ะพี่ แต่ละวันแต่ละวันนะ แล้ว ไอ้จ้อน จะบอกอะไรให้นะจ้อนนะ ว่าแม่น้องชมพู่อ่ะ ไม่เคยจะบอกใครแม้แต่คนใกล้ชิดนะว่าวันนี้พยานคนไหนจะขึ้นเบิกความ เช้ากี่โมง ตอนเช้าเนี่ยนะ เช้าวันนี้ตอนกี่โมงคนนี้จะขึ้น ตอนเที่ยงคนนี้จะขึ้นตอนบ่าย วันนี้มี4ปาก เช้านี้2ปากใครขึ้นก่อนใครขึ้นหลัง ไม่มีแม้แต่จะปิปากบอกใครเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพื่อประโยชน์ของคดีน้องชมพู่ ถ้าเช้าวันนี้ ตอน9โมง เจ้าหน้าที่หรือว่าพยานคนไหนจะขึ้นใช่ไหมคะ ฝั่งจำเลยเขาก็จะเตรียมตัว เตรียมประโยคคำถาม เตรียมอะไรไว้ที่จะซักค้านทีมโจทก์ของเรา ทีมพยานโจทก์ของเรา เพราะฉะนั้นแม่สาจะไม่ให้เขาได้มีการเตรียมตัวเลยแม้แต่นาทีเดียว เราทำอะไรได้เรากันอะไรได้เรากันสุดๆบอกเลยค่ะ คนที่1ใครจะเป็นคนขึ้น คนที่2ใครจะเป็นคนขึ้นนะ นักกีฏวิทยาจะขึ้นกี่โมง จะขึ้นวันที่เท่าไหร่ ฉันจะไม่บอก เพราะฉันรักษาประโยชน์อันนี้ไว้ให้มากที่สุดนะ ถ้าเขาจะไปหาเรื่องราวอะไรพวกนี้จะไปหาข้อมูลอะไรมาเอง อันนั้นเรื่องของเขาซึ่งเขาก็ต้องหาอยู่แล้ว แต่เราจะไม่เป็นคนที่จะปล่อยประโยชน์ไปให้ฝั่งตรงข้ามเด็ดขาด การที่จะมาบอกว่าคนนี้จะต้องขึ้นต้องขึ้นนะ เพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองอยู่เหนือคนอื่น ไม่มีทางค่ะ แม่ชมพู่ไม่ได้เก็บประโยชน์ตรงนั้นไว้เพื่อที่จะเหนือใครนะ การที่เช้านี้เจ้าหน้าที่เป็นผู้เชี่ยวชาญคนไหนจะขึ้นนะ10 โมงคนไหนจะขึ้น เสร็จจากคนนี้แล้วคนไหนคนไหนจะขึ้น แม่สารู้ค่ะ รู้แล้วเก็บไว้ในใจ รู้แล้วเก็บไว้ ไม่จำเป็นต้องเอาออกมาบอก ไม่ต้องเอาออกมาประกาศเพื่อที่จะให้ใครเขามองว่าเราเป็นคนที่รู้มาก ไม่จำเป็นต้องออกมาบอกว่าเราเหนือใคร ช่อง YouTube ที่รอบตัวฉันเนี่ยมี10คน20คน ช่องที่เป็นพี่หนึ่งพี่โบแม่ยานหรือช่องใครๆที่อยู่รอบตัวที่เป็นเพื่อนกันที่ปกป้องเรา นะ ไม่จำเป็นต้องเอาข้อมูลพวกนี้ไปบอก เพราะอะไรรู้ไหมคะ คดีลูกเราสำคัญที่สุดสำคัญกว่าการที่เราจะต้องเป็นที่หนึ่งของใครๆสำคัญกว่าการที่เราจะต้องเอาข้อมูลพวกนี้ไปเปิดนะในเมื่อเพื่อนของเราที่อยู่รอบตัวเราช่อง YouTube ที่อยู่รอบตัวเรานะที่มีตั้งหลายช่องเนี่ยเขาไม่ได้ข้อมูลอันนี้ก็คือไม่ได้จากเราเหมือนกันถ้าเขาจะหาได้จากคนอื่นอันนั้นก็แล้วแต่เขานะคะอีกไม่กี่วันแล้วค่ะพี่ทนายใช่ค่ะตื่นเต้นนะ หนูมาพูดถึงเพราะว่าไอ้จ้อนเขาพูดถึงว่าหนูปล่อยข้อมูลคดีให้แม่นอกไส้เขาค่ะพี่นะบอกเลยว่าแม้แต่รายชื่อของพยานก็ไม่เคยจะบอก นะ แม้แต่รายชื่อพยานก็ไม่เคยจะปริปากบอกมีคนสนิทที่เป็นช่องยูทูบเบอร์นะมีคนสนิทที่อยู่ในหมู่บ้านนี้พยายามจะเจาะเช้าทักมาวันนี้ใครขึ้นเป็นพยานแจ๊ไม่บอกหรอกค่ะนะ คนที่ชอบเล่านิทาน คนที่ชอบเล่านิทานเคยทักมานะตอนนั้นแม่สาจับได้แล้วว่าคุยกับ Mai Chalawan นะคุยกับ สีเหลือง จับได้แต่ก็ไม่เคยจะบอกนะคะ ชอบทักมาถามว่าวันนี้ใครขึ้นวันนี้ใครขึ้นคนที่หนึ่งคนที่สองที่สามไม่จำเป็นต้องออกไปบอกค่ะ ไม่ใช่ประโยชน์ที่จะทำให้คดีของเราราบรื่นนะ พี่ลั่นทมคดียังไม่จบจ้ะพี่วันที่13สิงหานี้ศาลอุทธรณ์จะอ่านคำพิพากษาคดีน้องชมพู่ค่ะ นะจะมีคนทักมาถามน้องค่ะแม้แต่คนที่ใกล้ชิดที่สุดน้องก็จะไม่เคยบอกเลยค่ะพี่เตการที่มีคนออกไปพูดว่าใครจะขึ้นสืบพยานมีผล มีประโยชน์กับคดีน้องชมพู่ไหมคะ ไม่มีค่ะแต่ว่ามีประโยชน์กับการที่เล่นคอนเทนต์กันรอบนอกนะมีประโยชน์กับคนข้างนอกที่เล่นคอนเทนต์กันที่ปั่นยอดวิวกันแต่มีประโยชน์กับคดีของเราไหมคะคดีของน้องชมพู่ไม่มีค่ะมีแต่เป็นผลเสียผลลบเพราะว่าจะทำให้ ฝั่งตรงข้ามที่เป็นฝั่งจำเลยทีมทนายของจำเลยเขาจะเตรียมคำถามไว้นะคะคือการสืบพยานนะคะการสืบพยานการสู้กันในศาลมันจะเป็นคำถามสดมันจะเป็นคำถามเฉพาะหน้าที่บางครั้งมันเขาเรียกว่าอะไรนะเขียนพูดไม่ถูกอะมันก็คือมันสดอะนะ มันคือสดมันคือการชิงไหวชิงพริบกันในตอนนั้นเลยหน้างานนะเขาสู้กันตอนนั้นเลย ประโยคไหนที่เขาควรจะโต้กลับแล้วทำให้ฝั่ง ของแต่ละฝั่งได้ประโยชน์เขาก็จะต้องสดหน้างานเลย เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปบอกใครๆว่าวันนี้ใครขึ้นชั่วโมงนี้ใครขึ้นทุกนาทีทุกชั่วโมงมีค่ามากๆนะคะ ทุกชั่วโมงมีค่ามากๆเลยทุกนาทีมีค่ามากๆเลย ถ้าพยานคนไหนที่ขึ้นเบิกความเสร็จแล้วแม่สาบอกได้ว่าคนนี้ขึ้นแล้วลงไปแล้วเพราะอะไรคะเพราะว่าทนายจำเลยเขาไม่สามารถที่จะเอาคำถามอะไรมาซักพยานคนนี้ได้อีกแล้ว พยานคนนี้เขาขึ้นแล้วเบิกความเสร็จแล้วอ่ะลงไปแล้วพยานคนที่สองกำลังจะขึ้นพยานคนแรกเราประกาศชื่อได้ค่ะเราบอกชื่อได้จำเป็นไหมที่เราจะต้องไปรายงานคนข้างนอกไม่จำเป็นหน้างานคือคดีน้องชมพู่ที่น้องชมพู่ตายแล้วจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงที่เราต้องสู้ นะ ส่วนนอกศาลน่ะ ต่อให้เราไม่บอกเพื่อนๆเราไม่บอกช่อง YouTube ที่อยู่รอบตัวเราวันนี้ว่าใครขึ้นเบิกความข้างนอกเขาก็รออยู่เหมือนกันนะคะเขารอได้ค่ะ แล้วก็มีคนที่รอไม่ได้อย่าง เมื่อก่อนนะคะ ก็จะมีคนที่รอไม่ได้อย่างพวกที่ นั่นแหละค่ะ พวกต่างประเทศพวกป้าๆยายๆพวกนั้นอะเมื่อก่อนนะคะ ที่เห็นว่าเราไม่ให้ค่านะเห็นว่าแม่สาไม่ให้ค่าแม่สาไม่ให้ข้อมูลอะไรต่างๆ แล้วกลายเป็นคนชั่วกลายเป็นคนอะไรไปนะเขียดนะใช่ไหมพวกผู้หญิงตอนนั้นอะเจ๊ไมเคิลเนี่ยนะ <laughs> จำได้ไหมจำเจ๊ไมเคิลได้ไหมคะพี่เตเจ๊ไมเคิลก็ด่านะ เจ๊ผักไทยก็ด่านะ เจ๊ผักเตี๋ยวอ่ะเจ๊ผักเตี๋ยวก็ด่าเจ๊ไมเคิลก็ด่าพี่ยาเส้นหวัดดีค่ะ พี่เตียงหวัดดีค่ะพี่แมงปอ นะ แล้วพอออกจากศาลมานี่แชทไลน์เต็มเลยค่ะหาว่าเราไม่ตอบไลน์ไม่ตอบอะไรก็คือคุณถามเกี่ยวกับคดีที่มันจะทำให้เกิดผลกระทบกับคดีลูกฉันนะคะฉันไม่อยากตอบนะก็ วางโทรศัพท์ไว้อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ